สัญญาณบ่งบอกว่า Higher Self ของคุณกำลังพยายามติดต่อกับคุณอยู่ หลายๆ ปีมานี้ จิตวิญญาณของผู้คนบนโลกจำนวนมาก ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และได้มีพวกเราหลายคนได้พบกับ Higher Self ของตัวเอง ซึ่งก็ได้ทำให้เกิดคำถามมากมาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งที่แท้ที่จริงแล้ว Higher Self ก็คือคุณเอง ที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ได้วิวัฒน์ในระดับที่สูงขึ้นไป ซึ่งเป็นภาคส่วนที่แท้จริงที่สุดของความเป็นคุณ และนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า Higher Self ของคุณกำลังพยายามติดต่อคุณ 1. คุณเห็น 1111 หรือหมายเลขอื่นซ้ำๆบนนาฬิกาหรือมากับรูปแบบต่างๆบ่อยขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า Higher Self ของคุณพยายามที่จะติดต่อกับคุณ จากการส่งผ่านตัวเลข หรือบางสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถรับข้อความจากจักรวาลได้ เพราะ Higher Self ของคุณมีการทำงานด้วยคลื่นความถี่ที่แตกต่างจากคุณ จึงจำเป็นต้องส่งข้อความถึงคุณ โดยมีวิธีการสื่อที่แตกต่างกันไป ที่ไม่ใช่การพูดคุยกับคุณโดยตรง แต่อาจส่งผ่านตัวเลขซ้ำๆบนนาฬิกา การโฆษณา ใบเสร็จรับเงินหรือสิ่งอื่นๆให้คุณได้เห็น ซึ่งก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เพราะตัวเลขซ้ำๆที่คุณเห็นนั้น มันมีพลังงานมากมาย และไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ดังนั้นการที่คุณได้เห็นตัวเลขซ้ำๆโดยเฉพาะ 1111 นั้น ย่อมหมายถึงคุณจะได้เรียนรู้ในการปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และเป็นการสร้างความมั่นใจ และทำให้คุณมีความเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณมากยิ่งขึ้น 2. คุณมีความรู้สึกต้องการที่จะทำสมาธิบ่อยขึ้น เพราะการทำสมาธิจะช่วยให้คุณเข้าไปอยู่ภายในได้อย่างแท้จริง และทำให้สมองของคุณสงบเงียบลงบ้างในแต่ละวัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณได้คลายความเครียด คลายความวิตกกังวลจากภาวะซึมเศร้า หรือทำให้คุณเลิกหมกมุ่นอยู่กับปัญหาสุขภาพ หรืออื่นๆ เท่านั้น แต่จะช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอาณาจักรที่สูงขึ้นได้อีกด้วย และการทำสมาธิยังจะทำให้คุณสามารถเปิดม่านที่กั้นระหว่างโลกนี้กับโลกอื่นๆ เพื่อให้คุณได้เห็นและสัมผัสสิ่งต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น รวมถึงตัวคุณเองด้วย 3. คุณเริ่มแยกผู้คนที่ไม่พร้อมจะเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับคุณออกไปจากชีวิตคุณ แต่การเชื่อมต่อกับ Higher Self มันก็จะนำไปสู่การดึงดูดสัมพันธภาพใหม่กับผู้ที่มีคลื่นความถี่ที่คล้ายคลึงกันเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกัน ซึ่งจะทำให้คุณทยอยละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่คุณอีกต่อไปแล้วออกไปทีละน้อยทีละน้อย ดังนั้นหากมีผู้คนเริ่มเดินออกไปจากชีวิตคุณ ก็อย่าได้รู้สึกผิดหรือเสียใจ เพราะนั่นเป็นการแสดงออกถึงความสั่นสะเทือนของคุณที่ได้เพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้คุณต้องทิ้งในสิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ไปเสีย อีกทั้งผู้คนต่างก็ต้องเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง และการที่พวกเขาไม่สามารถแบ่งปันความสะเทือนร่วมกันกับคุณได้ และเดินจากคุณไปนั้น ก็ใช่ว่าพวกเขาหรือคุณเป็นคนไม่ดีพอ เพียงแต่ว่าพวกเขาเองก็จำเป็นต้องไปค้นหาคนอื่นๆ ที่สามารถแบ่งปันความสั่นสะเทือนที่ตรงกับพวกเขาด้วยเช่นกัน 4. คุณไม่มีความรู้สึกถึงการถูกจำกัดหรือถูกคุกคามจากโลกภายนอกอีกต่อไป เมื่อคุณตระหนักถึงพลังและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณแล้ว คุณจะไม่รู้สึกหวาดกลัวกับโลกรอบตัวมากนัก เพราะการเชื่อมต่อกับ Higher Self หมายถึงการตระหนักถึงศักยภาพของตน ซึ่งทำให้คุณลืมความเชื่อเก่าก่อนที่จำกัด ที่คอยบอกว่าคุณคือมนุษย์ตัวเล็กๆ และเป็นแค่คนจิ๊บจ๊อย ที่ไม่มีความสลักสำคัญอะไรไปจนหมดสิ้น ซึ่งจะนำความรู้สึกใหม่มาให้กับคุณว่า คุณสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้ ด้วยการแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา โดยไม่รู้สึกต้องอับอาย หรือรู้สึกผิดแต่อย่างใด 5. คุณเริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตอีกครั้ง คุณจะรู้สึกสนุกกับแรงบันดาลใจที่มีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เมื่อคุณได้เชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณ และเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น อย่างมีนัยสำคัญที่ชัดเจน และจากที่คุณได้เปิดใจให้กว้างมากขึ้น จึงทำให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณไม่มีทางทำได้ เช่น เริ่มต้นธุรกิจ เขียนบทความ หรือนวนิยาย เต้นรำ ร้องเพลง หรือสร้างบ้านด้วยตัวคุณเอง หรืออื่นๆ เป็นต้น 6. คุณเริ่มมีความมุ่งมั่นและมีความฝันที่แจ่มชัดมากขึ้น การตื่นขึ้นเมื่อพบกับ Higher Self จะทำให้จิตใจของคุณเกิดการขยายตัวและลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่า และมีความหมายมากขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งการเปิดใจกว้างมากขึ้น ยังทำให้ความฝันของคุณเริ่มสะท้อนให้คุณได้เห็นอย่างแจ่มชัดยิ่งขึ้น ในสิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งคุณอาจมีความฝันที่สามารถนำไปใช้กับชีวิตของคุณได้โดยตรง เพื่อช่วยในการเดินทางของคุณในภพชาตินี้ก็เป็นได้ 7. มีปัญหากับการนอน ซึ่งคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณคือ ความยากลำบากกับการนอนหลับให้เป็นปกติเหมือนคนทั่วไป เพราะการที่มีคลื่นความถี่ที่สูงๆอยู่ภายในร่างนั้น มันอาจทำให้ยากที่จะปิดตาลงได้ เนื่องจากจิตใจของคุณจะมีแต่ความกระตือรือร้นและกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดในทุกๆขณะที่ DNA ของคุณยังคงอัปเกรดอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในกระบวนการนี้ว่าย่อมส่งผลที่ดีที่สุดให้กับคุณอย่างแน่นอน 8. คุณเริ่มชอบกับการพูดถึงตัวเองมากขึ้น และคุณเริ่มที่จะไม่ยอมพูดถึงตัวเอง หรือมองตัวเองในแง่ลบอีกต่อไป โดยใช้วิธีการตรวจสอบความคิดของคุณเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะจูนเข้าไปในแต่ละความคิดที่เกิดขึ้น และพยายามแทนที่แนวคิดในเชิงลบด้วย แนวคิดเชิงบวกทุกครั้งที่ทำได้ 9. คุณปรารถนาที่จะใช้เวลากับการอยู่คนเดียวมากขึ้น ในขณะที่ Higher Self ของคุณยังคงเปล่งประกายมากขึ้นมากขึ้นอยู่นั้น คุณจะตระหนักรู้ว่าโลกรอบตัวคุณส่วนใหญ่ไม่สามารถทำให้คุณถูกใจได้อย่างแท้จริงไปเสียทั้งหมด ดังนั้นคุณจึงต้องการเวลาของการอยู่อย่างสันโดษในการเติมพลังและเพื่อเชื่อมต่อกับผู้นำทางและผู้ให้ความช่วยเหลือด้านจิตวิญญาณของคุณ ณ ที่สงบเงียบที่ใดที่หนึ่ง 10. คุณเริ่มรู้สึกถึงความรักและความเมตตามากขึ้นกว่าที่ผ่านมา คุณเริ่มปล่อยวางอารมณ์ของการเกาะเกี่ยวอยู่กับความกลัวและความคิดที่เป็นอันตรายต่อคุณเอง เพราะ Higher Self ของคุณจะคอยย้ำเตือนคุณว่า โลกนี้มีมนต์ขลังที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจที่แท้จริง แต่คุณต้องเชื่อด้วยตัวคุณเองว่า เมื่อใดที่คุณได้ปรับความสั่นสะเทือนของคุณไปยังคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นแล้ว ความรักและความเมตตาย่อมชนะความเกลียดชังและความอหังการเสมอ และนี่ก็เป็นวิธีการรับใช้โลกที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุด 11. คุณเริ่มมองเห็นชีวิตของคุณในแบบฉบับที่คุณต้องการ ความฝันของคุณเริ่มเผยออกมาให้คุณได้เห็น และโลกก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในเทพนิยายมหัศจรรย์ ซึ่งทำให้คุณไม่ปล่อยให้ความเชื่อถูกจำกัดอีกต่อไป ในขณะที่คุณได้พบเจอกับหลากหลายปาฏิหาริย์หรือสถานการณ์แปลกๆที่เกินกว่าจะเชื่อได้ในขอบเขตและกฎเกณฑ์ที่เคยถูกจำกัด เพราะคุณตระหนักดีแล้วว่าคุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง โดยผ่านจิตวิญญาณของคุณ ด้วยพลังงานและความมุ่งมั่นในการสร้างชีวิต ให้มันเป็นไปตามที่คุณเห็นสมควรจะเป็น โดยได้รับการช่วยเหลือจาก Higher Self ของคุณ เหล่าวิญญาณอาสาสมัครที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้ วิญญาณอาสาสมัครระลอกแรกจะเกิดในช่วงปี 1950 ถึง 1960 กลุ่มวิญญาณเหล่านี้ไม่ต้องการที่จะอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่ชอบที่นี่ เพราะพวกเขาทนต่อความรุนแรงไม่ค่อยได้ พวกเขาต้องการที่จะกลับบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน รู้แต่เพียงว่ามันไม่ใช่ที่นี่ พวกเขาเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม ไม่สามารถจะทำร้ายใครได้ พวกเขามาเพื่อช่วยให้การเปลี่ยนแปลงโดยการมาอยู่ที่นี่เฉยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา ทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไป แต่มันเป็นที่ ยากมากๆสำหรับพวกเขา เพราะพวกเขารู้สึกว่ามาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของพวกเขา ซึ่งหากเมื่อใดที่พวกเขาสามารถค้นพบว่าทำไมพวกเขาจึงได้มาอยู่ที่นี่ พวกเขาก็จะยอมรับมันแล้วเริ่มทำภารกิจของตัวเองต่อไป ลักษณะเฉพาะของคนกลุ่มนี้คือ พวกเขาไม่ชอบที่นี่ พวกเขาไม่ชอบความรุนแรง พวกเขาจะไม่เข้าใจและรับไม่ได้กับความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธ และความรู้สึกว่าไม่ชอบมัน และตกตะลึงกับมัน ดังนั้น พวกเขาหลายคนจึงชอบที่จะอยู่อย่างสันโดษ เพราะภาพลักษณ์ของโลกในสายตาของพวกเขาค่อนข้างจะน่ากลัว วิญญาณอาสาสมัครระลอกที่2จะเกิดในช่วงปี 1970 ถึง 1980 พวกเขาถูกเรียกว่า The Channeler The Generator พวกเขาจะไม่มีปัญหาเหมือนอย่างกับวิญญาณระลอกแรก พวกเขาจะมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพื่อทำสิ่งใด พวกเขาเพียงแค่มาอยู่ที่นี่เฉยๆ ร่างกายของพวกเขาผลิตกระแสพลังงานออกมามากกว่าคนปกติ และไปส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบข้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขา พวกเขามาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกเพื่อด้วยวิธีการนี้ พวกเขาจะมีกระแสพลังงานที่เป็นบวกมากๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกๆคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา วิญญาณทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ต้องการที่จะมีลูก เพราะการมีลูกคือการสร้างบ่วงกรรมขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการที่จะสะสมกรรม และไม่ต้องการที่จะติดค้างอยู่ที่โลกใบนี้ พวกเขาอยากเร่งรีบทำภารกิจของพวกเขาให้เสร็จๆไป ตามที่พวกเขาได้รับอาสามาทำ เพื่อที่พวกเขาจะได้กลับไปสู่ที่ที่พวกเขาจากมา คุณอาจจะไม่รู้จักพวกเขา เพราะพวกเขาเหมือนคนปกติทั่วไปมากๆ พวกเขาปรับตัวได้ดีมากด้วย เนื่องจากพวกที่มาก่อนหน้านั้นได้บุกเบิกทางและปูทางไว้ให้พวกเขาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นวิญญาณกลุ่มแรกจึงพบความยุ่งยากมากกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองก็แค่ตามทางที่กลุ่มแรกมาถางไว้ให้แล้วเท่านั้นเอง วิญญาณอาสาสมัครระลอกที่3คือเด็กที่เกิดใหม่ ซึ่งเกิดหลังปี 1990 เป็นต้นมา พวกเขาเป็นผู้นำของขวัญมาสู่โลกใบนี้ พวกเขาจะแตกต่างจากสองพวกแรก พวกเขามีพลังงานมากกว่า และได้บอกว่า DNA ของพวกเราทุกคนกำลังเปลี่ยนแปลง เพราะ DNA ของพวกเราจะได้รับอิทธิพลจากระดับจิตสำนึกของพวกเราเอง และทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของ DNA พวกเขาจะเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของสารปรุงแต่งในอาหาร และมลภาวะในอากาศ ที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายของพวกเรา พวกเขาบอกว่าพวกเรากำลังมาถึงจุดสิ้นสุดของความเป็นทวิภาวะ และขณะนี้ DNA ของพวกเราได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม คือตั้งแต่เมื่อ 70 ปีที่แล้วแล้ว พวกเขาบอกว่าพวกเรากำลังจะเปลี่ยนไปสู่มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่จะไม่มีการเจ็บป่วยอีกต่อไป ความสั่นสะเทือนภายในร่างคุณกำลังสูงขึ้นสูงขึ้น ณ เวลานี้ความทรงจำของความเป็นคุณที่แท้จริงกำลังหวนกลับมาหาคุณ และกำลังชี้นำชีวิตคุณ นั่นจึงเป็นเหตุให้คุณรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นภายในตัวคุณ ซึ่งถึงแม้คุณเพิ่งจะเริ่มต้นทำความเข้าใจในเรื่องของความสั่นสะเทือนที่ว่า ว่ามันคืออะไรก็ตาม เพราะ Higher Self ของคุณแต่ละคนกำลังเชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคนอีกครั้ง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะถึงแม้ Higher Self ของคุณจะกลับมาช่วยดูแลคุณแล้ว คุณก็จะยังคงสามารถควบคุมตัวเอง หรือควบคุมอารมณ์และการกระทำของคุณได้อยู่ต่อไป เพราะสติสัมปชัญญะของตัวคุณเองจะไม่มีวันถูกพรากไปจากคุณได้ อีกทั้งคุณยังมีทางเลือกเสรีไว้คอยบริการคุณอยู่เสมอ เพียงแต่ Higher Self ของคุณจะเริ่มก้าวเข้ามามีส่วนร่วมทางเลือกเสรีของคุณมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเอง และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกอยู่ในเวลานี้ก็คือ การก่อเกิดชุมชน Light Working ที่ตื่นขึ้น และผู้ที่ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน Light Working ก็กำลังจะมาเป็นส่วนหนึ่งในอีกไม่ช้า เพราะพวกเขาก็กำลังปลุกตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอยู่เช่นกัน ส่วนเหล่าพลังของความมืดทั้งหลาย ที่ถึงแม้ว่ามันยังคงมีความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งที่พวกมันรับรู้ และที่พวกมันได้วางแผนไว้ก็ตาม แต่พวกมันก็จะค่อยๆทยอยสูญเสียการควบคุมมากขึ้นมากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อคุณมองภาพที่ลวงตาคุณในระดับความสั่นสะเทือนของมิติที่ 3 คุณอาจเห็นว่าโลกยังคงถูกพลังความมืดควบคุมอยู่ แต่เมื่อใดที่คุณสามารถก้าวข้ามภาพลวงตาของมิติที่ 3 ด้านการเลื่อนความสั่นสะเทือนของคุณให้ไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าขึ้นไป ไม่ว่าจะไปอยู่ในมิติที่ 4 หรือ 5 หรือสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ตาม คุณก็จะรู้ว่าณจุดนั้นและในช่วงเวลานั้น พลังความมืดทั้งหลาย มันไม่สามารถควบคุมโลกใบนี้ได้อีกต่อไป เสียงจากพี่ฝนนะคะ พี่ฝนขอขอบคุณท่านครูรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ